ในบทนี้ก็จะเป็นเนื้อหาใหม่เกี่ยวกับ Correction Wave นะครับ โดยรูปแบบพื้นฐานนะครับ Standard Correction นะครับผม ภาษาอังกฤษก็คือ Standard Correction Pattern นะครับ Pattern เอ่อขอเขียนใหม่ครับ Pattern Standard Correction Pattern เนี่ยก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบ ก็คืออย่างแรกนะครับ Flat รูปแบบ Flat รูปแบบถัดมาก็จะเป็นรูปแบบ Zigzag นะครับ โดยเขาจะเขียนเป็นตัวย่อก็คือ แซด แซด หรือ Double Z เนี่ยนะครับผม แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือรูปแบบสามเหลี่ยม Triangle นะครับ ผมขอย้ายที่ก่อน โอเค Triangle รูปแบบที่สามก็น่าจะเดาไม่ได้นะครับ รูปแบบสามเหลี่ยม ก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมเลย ทีนี้เนี่ยมาเริ่มต้นด้วยรูปแบบ flat ก่อน เอ่อ รูปแบบ flat zigzag หรือ triangle ทั้งสามรูปแบบเนี่ย มันก็จะแบ่งเป็นรูปแบบย่อยๆอีก ก็อย่าง flat ก็จะเป็นรูปแบบย่อยๆ มันก็จะมีชื่อว่า normal B flat อ่า normal B flat แล้วก็ weak B flat weak ที่แปลว่าอ่อนแอนะครับ flat strong B flat strong ที่แปลว่า อ่า ประมาณว่าแข็งแรงอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็มาคู่กัน weak B flat strong B flat แล้วก็รูปแบบ irregular flat นะครับ irregular เนี่ยมันก็เป็นรูปแบบรูปแบบหนึ่งเดี๋ยวผมบอกนะว่ามันเป็นยังไง irregular flat irregular failure นะครับผมรูปแบบรูปแบบหนึ่ง irregular fail F A I L failure แล้วก็รูปแบบสุดท้ายนะครับ เป็นรูปแบบ elongate flat นะครับผม ซึ่งแต่ละรูปแบบมันก็จะแตกต่างกันออกไป แต่ว่าคล้ายๆกันเพราะว่าเป็นแฟลตเหมือนกัน ทีนี้มาดูรูปแบบ zigzag หรือที่เราเรียก double Z อะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมี normal zigzag normal Z Z นะครับ คือ zigzag ตัวย่อ แล้วก็ elongate zigzag แล้วก็มี truncated zigzag ต่อมา triangle นะครับ triangle เนี่ยก็จะมีอยู่ สอง แบบ มี contracting รูปแบบ contracting แล้วก็รูปแบบ expanding โดยที่ทั้งสองรูปแบบนะครับ รูปแบบ contracting และ expanding เนี่ย ก็จะมาแบ่งมาเป็นสองประเภทย่อยๆนะครับ เหมือนกันเลยก็คือ limit กับ non limit นะครับผม แบ่งออกมาเป็นสองประเภทย่อยๆ คือ limit limiting นะครับ แล้วก็ non limit อันนี้คือรูปแบบย่อยๆของคลื่น Standard Correction Pattern ทั้ง สาม รูปแบบนะครับ จะเห็นว่าแค่ Standard Correction Pattern นะครับที่พูดถึง ก็แยกออกมามากมายแล้วนะครับ พวกนี้ ให้สังเกตคำว่า Standard ตรงนี้นะครับ หน้าคำว่า Correction เพราะทั้งสามข้อนั้นนะครับ เป็นรูปแบบพื้นฐานเท่านั้น ต่อไปจะมีคำว่า non standard หรือว่ารูปแบบ complex ก็คือมันไม่ standard เนี่ยมันก็จะแบ่งออกไปอีกว่าอาจจะเป็น non standard correction pattern หรือว่า complex complex นะครับ correction pattern ไม่ใช่มีคำไม่ไม่ใช่มีเพียงแต่ที่เราเรียนกันนะครับ standard correction pattern มันมีหลายรูปแบบมากเลย ที่จะมี X wave นะครับ เป็นตัวเชื่อมอีก แต่ว่าจะพูดถึงในบทหลังๆนะครับ ตอนนี้จะพูดแค่พื้นๆ standard correction pattern ไปก่อนนะครับ รูปแบบ standard และควรต้องจำกฎของแต่ละรูปแบบให้ได้ด้วย เพราะว่าจะได้แยกออกได้ว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ ทีนี้ก็ เอาไว้คลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมาแยกว่าแต่ละรูปแบบหน้าตาเป็นยังไง คลิปนี้ก็จะพูด spoil สั้นๆก่อนนะครับ นะผม เสริมให้มี standard นะครับตรงนี้ มีคำว่าเอ่อ ข้างหน้าคำว่า correction นะครับ จะมีคำว่า standard ก็คือรูปแบบพื้นฐาน standard correction pattern หรือว่าเป็น non standard ก็ได้นะครับ non standard correction pattern หรือว่าจะเป็น complex complex correction pattern complex นะครับผม โอเค